สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาสอนวิธีนะครับ ถอดนะครับ พัดลมตัวนี้ไปล้างนะครับ คือมันจะมีคราบนะครับ จะมีฝุ่นที่เกาะอยู่ ฝุ่นตัวเนี้ย ถ้าเมื่อมันเกาะไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นข้างหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะเกาะ แน่นจนบางทีเนี่ยพอมันมาเชื่อมถึงกันปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็น อ่า เป็นฟิล์มบางๆ ทำให้พัดลมอ่ะ มันเข้า ลมมันเข้าไปไม่ได้นะครับ หลายๆคนอาจจะถอดเป็นนะครับ แต่อีกหลายๆคนก็อาจจะถอดไม่เป็น นะครับ ก็จะมีถอดด้านหน้าตรงนี้ครับ ตัวสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสลักด้านข้าง นะครับ ลองทำกันได้ครับ เวลาทำ กรุณาอย่าลืมถอด ถอดสาย ไฟด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะแยกออกจากกันนะครับ ระหว่างตัวตัวนี้กับตัวนี้ มันสามารถแยกออกจากกันได้ ถ้ามันหลุดแล้วก็ดึงกึกเข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้ ดึงกึกเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ดึง กึกเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือเราก็ถอดไปล้างปกติของเราได้ นะครับ เพิ่ม การล้างเป็นประจำนะครับ มันก็จะเพิ่มลมนะครับ เข้ามาได้ดีขึ้นนะครับ โฟมากขึ้น อันนี้นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ มีสัญลักษณ์บอกอยู่ หมุนตามเข็มนาฬิกานาฬิกาก็คือหมุนออก นะครับ เอาออกนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ไปล้างนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับไม่ให้ตัวตะแกรงตัวนี้หลุดออกมานะครับ แค่นั้นเอง ถ้า ถ้าเราไม่มี อ่า ถ้าเราไม่ต้องการล้างตรงนี้ ก็ล้างแค่พัดลมตัวนั้น แล้วก็มาประกอบเข้าไปแค่นั้นเอง ก็จบขั้นตอนของมันแล้วนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนั้นอ่ะ ก็จะเป็นตัวที่เมื่อ เมื่อฝุ่นมันเยอะมากๆเข้าเนี่ย มันทำให้ให้การหมุนของพัดลมเนี่ย มัน มันหนักขึ้นเรื่อยๆ พอมันหนักขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ ทำให้พัดลมมันโหลดนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานสั้นลง นะครับ เราก็นำอันนั้นไปล้าง ล้างนะ แนะนำให้ล้างพวกด้วยแฟบหรือซันไลต์นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะกำจัดคราบฝุ่นได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเฮียไปล้างก่อนนะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ว่า ดำแค่ไหน นะครับ เห็นตรงนู้นไหมนะครับ ดูดิ นะครับ ดำมาก นะครับ ก็ต้องล้างเป็นประจำนะครับ ทุกๆสามเดือนก็ได้ครับ เพราะฝุ่นมันจะเกาะอยู่ตามตะแกรงพวกนี้ เราต้องล้าง ล้างเสร็จก็ไปประกอบเหมือนเดิม ล้างเสร็จก็จะนำมาเช็ดหรือผึ่งให้แห้งก็ได้ นะครับแล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็อาจจะไปผึ่งให้แห้งนะครับ มานะครับเมื่อเราทำทำการ ล้างตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับ
ทำไมยาย
ฮะ
ทำไมยาย ทำไมยาย
ทำคลิปอยู่
อ๋อ
เออไปครับไปอยู่ในห้องก่อน
อะไร
เนี่ยครับเราก็ประกอบมันเข้าไป กินหลานมาคุยด้วยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลาน ทำอะไรทำอะไรอยู่นะ เนี่ยเราก็ประกอบเข้าไปนะครับหมุน หมุนเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ หมุน ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ หมุนให้มันแบบตึงมือก็พอแล้ว นะครับตอนประกอบก็ ตัวนี้มันจะมีเดือยอยู่ข้างบนตัวนี้ครับ กดเข้าไป อ่าเรียบร้อยนะครับก็ลองเปิดดู นะครับไล่ ถ้าเรามันยังไม่แห้งมันมันหมาดเนี่ยก็ไล่ลมอ่ะ ไล่เนี่ยครับ อะไรนะ ไล่น้ำนะครับ นะลมแรงไหม โอเควันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง เอมิน ที วี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ